ลูกห่านจีนนะคะ เงียบแล้วค่ะ ไม่พูดมากแล้ว มีแต่ไอ้สองตัวนี่แหละ ไอ้หัวจิ๋งสองตัวนี่แหละ ตัวนำเขานะคะ สองตัวเนี้ย ตัวร้ายๆ ออกไปไกลๆเลย อย่าเข้ามาใกล้นะ อย่าเข้ามาใกล้นะ เริ่มคุยค่ะ เริ่มหาเรื่องเขา ไปไปไป พอละพอละ